สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันดุจน้ำทิพย์พันทองทีมงานรักบ้านเกิด .com ค่ะวันนี้นะคะดิฉันอยู่กับคุณพ่อสมพงษ์นะคะชัยสงฆ์นะคะร้อยตรีสมพงษ์ชัยสงฆ์ปราชญ์เกษตรกรที่เชี่ยวชาญในเรื่องราวของการเลี้ยงปลาในน้ำกร่อยนะคะซึ่งคุณพ่อเป็นเจ้าของฟาร์มพงเจริญฟาร์มอยู่ที่บ้านหนองนางขวัญหมู่9นะคะตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นซึ่งวันนี้นะคะคุณพ่อยินดีเผยแพร่ข้อมูลองค์ความรู้ดีๆในเรื่องราวของสูตรอาหารปลาลดต้นทุนนะคะบนเว็บไซต์rakbankerd.com เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคุณพ่อกันก่อนสวัสดีค่ะ
ครับกับผมร้อยตรีสมพงษ์ใจสงฆ์เป็นประธานกลุ่มผู้เลี้ยงปลาบ้านหนองนางขวัญ หมู่ 9ตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับสำหรับการทำอาหารปลาก็ไม่ยากครับ คือวัสดุที่เราหาได้ตามพื้นบ้าน ก็มีลำอ่อน กาบถั่วเหลืองปลาป่น มันสำปะหลังถ้าเรามีหรือปลาหมัก
ค่ะเห็นว่าปลาหมักเนี้ยเราต้องทำก่อนที่เราจะมาผสมอาหาร
ก็ทำก่อนคือเราจะไปเอา
ค่ะ
ไส้ปลาเศษปลาที่แม่ค้าเขาทำอยู่ขายอยู่ที่ตลาดสดนะฮะที่เขาทำแล้ว
ค่ะ
เขาเอาทิ้งเราก็เอาไส้ปลาตรงนั้นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
มาหมักใส่กับลำ
ค่ะอัตราส่วนประมาณเท่าไหร่คะ
อัตราส่วนก็1 ต่อ 1ครับ
หมักนานแค่ไหนคะพ่อ
หมักก็ประมาณสัก2 อาทิตย์
แล้วก็มาใช้เป็นส่วนผสม
ก็เอามาใช้เป็นส่วนผสม ทำอาหารปลาได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนนะคะการผสมอาหารปลาสูตรลดต้นทุนของคุณพ่อสมพงษ์กันค่ะ แล้วมันข้นอย่างนี้เราใส่น้ำอีกไหมคะพ่อ
ไหนฮะ
ใส่น้ำอีกไหมมันข้น
ถ้ามันข้นเกินไปแล้วก็เอาน้ำเพิ่มได้ครับถ้ามัน ไอปลาหมักน้ำมันน้อยไป แต่แล้วก็มีส่วนอัตรา ผสมมันจะพอดีกันเลยครับ
ค่ะ
ออกมาเป็นเส้น เราไปขยี้มันเป็นเม็ดเล็กๆหรือเอามัน ก็เอาไปผึ่งลมครับ
อืม
ผึ่ง
มันก็จะออกมาเป็นเส้นๆอย่างนี้เลยนะคะ
เป็น เส้นๆนะครับเราก็มาขยี้ให้มันเป็นเม็ดเล็กๆถ้าเป็นเส้นยาวๆปลาให้ปลาก็
อ๋อ <laughs> ไก่ก็กินด้วย
กินยาก
<laughs> ค่ะอันนี้เราผึ่งลมนานแค่ไหนคะพ่อ
ก็ได้สักวันหนึ่งยิ่งดีครับพอมันเป็นหมาดๆมัน
อืม
แต่เวลาเอาลงน้ำมันจะไม่ยุ่ยเร็วปลาก็จะมาตอดกินได้ง่าย
จ้ะ อ่า
ถ้าลงเอาแต่เปียกๆไปลงในน้ำมันก็ยุ่ยสลายเร็วปลาก็ไปตอดกินมันก็ หายไปบ้างก็มี
ค่ะ
ประหยัดนะฮะประหยัดต้นทุน
อ่า อ่า
วัสดุเราหาได้ง่ายแล้วก็
ค่ะ
ปลากินก็รู้สึกว่าโตเร็ว
ค่ะ
วิตามินก็สูง
ค่ะ
ไม่บางทีที่ว่ามากกว่าไอ้ที่เราไปซื้ออาหารสำเร็จทั่วไปมา
หัวอาหารทั่วไป ค่ะถ้าเปรียบเทียบต้นทุนชัดเจนเราประหยัดไปได้มากแค่ไหนคะพ่อ
ต้นทุนชัดเจนประหยัดได้กิโลนึงก็ประมาณ 7-8 บาท
โอ้ค่ะกิโลละ 7-8 บาทเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะหนึ่งองค์ความรู้ง่ายๆนะคะในการทำอาหารปลาสูตรลดต้นทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเกษตรกรท่านใดที่เลี้ยงปลาอยู่แล้วนะคะสามารถเอาสูตรอาหารสูตรนี้ไปดัดแปลงใช้กับบ่อปลาของท่านได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางทีมงานรักบ้านเกิด
ครับ
.com นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณพ่อสมพงษ์ชัยสงฆ์นะคะร้อยตรีสมพงษ์ชัยสงฆ์เจ้าของฟาร์มพงษ์เจริญฟาร์มนะคะจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นที่เผยแพร่ข้อมูลดีๆนี้บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com นะคะคุณผู้ชมนะคะก็ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้บนเว็บไซต์รักบ้านเกิด .com ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ